สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Name is Khumsup Channel นะครับ วันนี้พอดีมีเรื่องฉุกเฉินนิดหน่อยครับ เพราะว่า เอ่อ มีเพื่อนใน ในบ้านที่อยู่ตึกเดียวกับแชมป์ครับเขามีผล positive คือ เพิ่งบอกมาเมื่อเมื่อเช้าก็เลยต้องรีบออก แล้วก็จะลองไปที่ตรวจโควิดของมหาลัยครับ เพราะว่าเราจะได้ดูว่าเราติดเขาหรือเปล่า เพราะก็มีบางจังหวะที่ อยู่ด้วยกันบ้างที่เราใช้ครัวร่วมกันบ้างนะครับ ก็เลย คือจองไปแล้วแหละ แต่ว่าก็รีบออกอยู่ดี วันนี้มันเป็นวันเสาร์ ด้วยครับ ก็เลย เดี๋ยวไปดูก่อนว่าผลเราจะเป็นยังไงนะ เพราะถ้าผลเป็น negative อะ ก็ถือว่าโอเคแล้วเดี๋ยวรอกลางสัปดาห์เดี๋ยวไปตรวจใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็น positive เนี่ยอาจจะต้องกักตัวเพิ่มอีกคนหนึ่ง เพราะตอนนี้เพื่อนเขาก็ กักตัวอยู่ในห้องแล้ว แล้วก็คงจะต้องนัดตรวจ เอ่อของฮาโลอีกทีหนึ่ง นะฮะ ก็เดี๋ยวรีบไปก่อน ไม่แน่ใจว่าจะ walk in ได้ไหม คือจองไปแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้เมลตอบรับก็เลยเอาเราไปก่อนดีกว่า เพราะว่า มีคนมาหาเรา บ้างบางครั้งเนี่ยจะได้แจ้งให้เขารู้ ก็เป็น เหตุการณ์ฉุกเฉินจริงๆ เพื่อนเขาน่าจะติดจากการที่เขาไป ทำงานหรือก็ไปก็ไปปาร์ตี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า เขาก็ทำงานอยู่ ในเมืองนะครับ ส่วนเพื่อนเนี่ยแชมป์สอบถามเบื้องต้นแล้วตอนนี้ยังไม่มีอาการครับ แต่ว่าเขาก็ฉีดวัคซีนแล้วนะโดสหนึ่ง แต่อาจจะยังไม่ครบสองโดสดีครับ แต่ว่าแชมป์มองแล้วว่าของอย่างนี้มันก็มีโอกาสอยู่แล้วอ่ะมันไม่ได้กันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนเขาใช้ชีวิตอ่ะเขาป้องกันมากน้อยแค่ไหน แต่เราก็ป้องกันตลอด ก็เดี๋ยววันนี้ไปลองวัดผลดูครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ชั่วโมงหนึ่งก็รู้ผลแล้วครับ นะครับ อีกอย่างนึงก็คือ คือใน ในเน็ตในเว็บอะครับเขามีให้จองเวลาที่แชมป์มาอยู่นะ คือช่วงสิบโมงเอ้ยสิบโมงถึงเที่ยงอะมันยังพอมีอยู่แต่ว่าพอมาถึงแล้วมันปิดนะ ก็ น่าจะหมายถึงว่าเขาน่าจะปิดเสาร์อาทิตย์เพราะว่าวันอาทิตย์ไม่มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแชมป์จะย้ายไป เป็นวันจันทร์แทนครับ เดี๋ยววันจันทร์ฉันจะมาอีกทีนึง ก็จะรีบมาแล้วก็มาตรวจก่อน งั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับ ไป เอา เอาตัวเองไปเก็บก่อน เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะเสี่ยงแพร่กระจายให้ใครนะครับ ก็เดี๋ยว วันจันทร์แล้วมาตรวจอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่า ตอนนี้ในเรื่องตอนแรกว่าจะกลับแล้ว แต่ว่าได้ข่าวมาว่าตรง library เนี่ย ตรงเนี้ย ตรง library เขาจะมี รถตรวจโควิดแบบ แบบเคลื่อนที่อยู่นะ นี่เขาจะเป็นรถตรวจแบบนี้ เป็นรถตู้แบบนี้ นี่อย่างนี้ เราก็เข้าไปแล้วก็ register walk in ได้เลยนะ เออ แล้วเขาก็จะให้ register นั่ง register กันตรงนี้แหละ แล้วก็เขาก็จะยื่น มันจะมีคนตรวจอยู่ในรถ เออ แล้วเขาก็จะยื่นผลเลื่อนไอตัวที่ตรวจอะให้เราตรวจเอง แหย่เอง แหย่ ทั้งตรงในปากแล้วก็ในจมูกที่ลึกเข้าไปนะ ก็ตามแบบนั่นแหละ ก็จะเป็นการที่แหย่ด้วยตัวเองนะ อืม แล้วก็ประมาณ สิบห้าถึงหนึ่งชั่วโมง ก็จะ รู้ผล เขาก็จะส่งมาในเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอีเมลที่เรา register ไว้นะ เสร็จปุ๊บเขาก็จะให้ตัวนี้มาเนี่ย นี่ เป็นการเป็นตัวชุดทดสอบ test ก็เหมือนอันที่เรา test โควิดเนี่ยแหละ test ผลทั้งกับเขาแล้วก็แบบนี้ก็คือมาให้เรา test เอง ซึ่งมันมีทั้งหมด เจ็ด ชุดให้มาฟรีๆเลยนะครับ ทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เดี๋ยว นั่งรอผลกันสักนิดนึง อ่าแล้วเป็นยังไงก็เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนะครับ ก็ไม่ต้องไปรอวันจันทร์แล้วก็ทำวันนี้เลยจบๆ แล้วเดี๋ยวกลางสัปดาห์ก็ฉันก็จะใช้ชุดนี้ตรวจเองที่บ้านอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าครับก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะฮะ แล้ว ระหว่างทางจะกลับมาบ้านก็มี message รายงานผลแล้วด้วยว่า ผลที่ตรวจไป เมื่อกลางวันนะครับ เดินนะเป็นยังไงนะนี่ครับเขาก็จะส่งมาในเมลที่เรากรอกไว้ณวันณที่ที่เราลงทะเบียนนะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่ครับนี่ครับของแคมป์ การตรวจครั้งแรก เป็น negative ครับ ก็คือ ไม่ไม่ได้ติดจากเพื่อนนะฮะ เพราะว่าเพื่อนแชมป์ตอนนี้เขาก็ยัง isolate ตัวเองอยู่ในห้องอย่างเดียว มีการออกมารับของจาก Uber บ้างที่เขาไปซื้อสั่งซื้อกัน ให้ Uber มาส่งที่หน้าประตูบ้านนะครับ แต่ว่าช่วงนั้นเขาก็จะบอกแล้วว่าเขาอยู่ข้างล่างนะ อย่าเพิ่งลงมาเดี๋ยวเขา เอาของเก็บเข้าห้องแล้วเดี๋ยวเขาทำความสะอาดก่อนขึ้นห้องอะไรเงี้ย เขาก็ค่อนข้างที่จะให้ความร่วมมือดี ก็สอบถามเบื้องต้นแล้วปรากฏว่าที่เขาต้องไปตรวจ เพราะว่าเพื่อนที่ทำงานเขาอ่ะเหมือนไปตรวจแล้วมี positive เขาก็เลยต้องไปตรวจทีนี้เขาทำอยู่ตรง ร้านคาเฟ่ ทำให้ เขาก็ไปตรวจแล้วก็เจอ positive ซึ่งตัวเขาเองอ่ะไม่มีอาการนะ แล้วก็ตัวเขาเองก็ได้ฉีดไฟเซอร์ไปแล้วหนึ่งเข็มครับ แต่ฉันก็มองอยู่แล้วว่าวัคซีนอ่ะ มันมีประสิทธิภาพสูงก็จริง แต่เปอร์เซ็นต์ที่ติดได้ก็มีถ้าเราไม่ป้องกันหรือยังประมาทกันอยู่นะครับ ก็แต่ถ้าสองเข็มก็จะมีโอกาสที่ป้องกันได้มากขึ้นนั่นเอง มันไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว นะครับ แต่ว่า ของแชมป์เนี่ยก็จะเจอเพื่อนคนเนี้ย ทุกเช้าเลยอะเพราะว่าทุกเช้าที่แชมป์ลงไปทำกับข้าวเนี่ย คนคนนี้ก็จะมีลงมาทำกับข้าวเหมือนกัน ก็คือยืนอยู่ข้างๆกัน แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ของแชมป์คือเป็น negative แล้วก็แสดงว่าแชมป์ยังไม่ติดเขามานะครับ หรือวัคซีนอาจจะกันได้ก็ก็เป็นไปได้นะ ทีนี้ตอนแรกเนี่ยเราได้อันนี้มาใช่ไหมหลังจากตรวจเสร็จเนี่ยแชมป์ก็เลยว่าจะลองเอามาแกะดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ คือเขาบอกมาคร่าวๆแล้วว่า อันเนี้ยมันจะมีอยู่ เจ็ด ชุดให้เราเป็นชุดตรวจเองเนี่ยเป็น Rapid Antigen Test นะครับ ก็คือเป็น test แบบเดียวกับที่ทำตรงรถตู้ที่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ซึ่งการทำแบบนั้น ก็เป็นการทำแบบเดียวกับที่แชมป์ test เมื่อต้นปี ที่เขาอยู่ในอาคาร กีฬาตอนนั้นน่ะ ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เขาให้มาแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเลยให้มาฟรีๆเลย คือพอเรา test เสร็จเขาก็ให้กล่องนี้มาเลยทุกคน นะครับ เพราะว่ามีเพื่อนที่ ไปตรวจ เขาก็ได้มาเหมือนกันนะฮะ อันนี้ฉันไปแบบเป็น walk in ด้วยนะ ก็ไม่ถึงกับต้องนัดก่อนก็ได้ แต่จริงๆเขาอยากให้นัดก่อน เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่ง register ตรง หน้าจุดที่เขาตรวจนะครับ ตอนที่ฉันไปตรวจก็คนน้อยนะ ไม่มีคนเลย ก็ไปปุ๊บก็แป๊บเดียวครับ ประมาณ สิบห้า นาทีก็เสร็จแล้ว ก็ผลิตจากจีนนะครับ อันเนี้ยเนี่ย made in China แน่นอนอยู่แล้ว คือผลิตได้เร็วที่สุดก็ต้องจีนนี่แหละกำลังผลิตเขาสูง นี่ โอ้ทางนี้ทางนี้ นี่แกะมา โอเค อันนี้ไม่มีอะไร เขาก็ให้คู่มือมาด้วย นี่เขาให้คู่มือมา คู่มือน่าจะทำให้อ่านง่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูกันว่า ยังไงนะ อ่าเนี่ยมีทั้งอุปกรณ์ทั้งวิธีการนี่พร้อมเป็นตัวหนังสือ เป็นรูปภาพให้เลยฉันรู้สึกประทับใจการ educate คนของเขานะครับนี่ step สอง step up set up your test นี่มีการบีบน้ำยา มีทั้งคำอธิบายแล้วก็รูปภาพอธิบายอย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่าเป็นยังแล้วก็มีคำเตือนอะไร หมดเลยนะฮะ อ่าบอกถึงจุดที่ จะต้อง swab บอกหมดเลยนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะ บอกจนเสร็จสิ้นกระบวนการเลยว่าเออจะต้องรอกี่นาทีเนี่ยมีการโอ้โหฉันว่า ไม่น่ายากนะ ถ้าทำตามนี้ไม่น่ายาก แล้วก็ เอ๊เขาสอนวิธีอ่านหรือเปล่านะอ๋อนี่นี่นี่ นี่เห็นไหม เนี่ยการ educate เขาสุดยอดไหม ไม่ต้องไปดูว่าผิดไม่ผิดนี่ อันเนี้ยมาเลย บอกเลยว่าเนี่ยแบบไหนคือ negative แบบไหนคือ positive ในกล้องไม่รู้ว่าจะย้อนคำหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีผลที่ไม่ติดด้วยนี่ test แล้วไม่ติดต้อง test ใหม่ อีกสามวันฉันจะลอง test อีกทีนะครับ แต่ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวฉันจะมาอัปเดตให้ใน Facebook นะครับผม อ่ะ นี่ก็เป็นแพ็กเกจความประทับใจของเขานะ อ่ะ ต่อมาก็เป็นอุปกรณ์นะ มีคู่มือไปแล้วใช่ไหม ก็มีอุปกรณ์นี่ก็จะมี ตัวนี้หลอด ตัวนี้หลอด อุ้ย นี่ดีอ่ะ อันนี้เพิ่งเห็น นี่ ตรงกล่องเขามีรูตรงนี้ไว้ให้เราเสียบขวดด้วยนะ เออ เจ๋งเนี่ย เวลาเราจะทดสอบเราก็วาง นี่ ที่วางพร้อมเลย ทำแพ็กเกจได้ คิดมาแล้วเออคิดมาแล้ว คิดมาแล้ว แล้วก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นตัวที่เป็น ที่เราต้องบีบน้ำยาใส่อะเนี่ยเนี่ยที่บีบใส่ตัว test เพื่อที่จะดูผล เอ่อ น้ำยา นี่น้ำยาแยกมาเลย โอ้ มีถุงไว้เก็บไว้ทิ้งด้วยอ่ะ เป็นไง ดีนะ คือพอเราใช้ทุกอย่างเสร็จเขาก็คงให้ใส่เนี้ยรูดปากแล้วก็ทิ้ง นะครับ อืม ต่อมาก็อันสุดท้ายก็จะเป็นแท่งสวอป ซีลมาอย่างดี บอกทิศทางการแกะทุกอย่างนะฮะ นี่อย่างนี้แค่นี้เลย อีกสักสามวันฉันก็คงจะทำนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ สุดท้ายก็โชคดีไปที่เรายังไม่ติดมานะครับ แต่เดี๋ยวฉันจะ test รอบสอง อีกทีนึงว่า make sure ว่า เอ้ย ไม่มีจริงๆนะ รอดูอาการไปเพราะว่า ของเพื่อนก็น่าจะต้องดูอาการไปก่อน เห็นว่าเขาต้องทดสอบฮาโลอีกว่ามีเชื้อยังไง เพราะว่าตอนนี้อย่างน้อยๆเขามีเชื้อแหละ แต่ว่าอาการยังไม่ออก นะครับ เขาก็บอกว่าเพื่อนเขาก็ไม่มีอาการเหมือนกัน แต่ก็คงไปตรวจตามข้อสงสัยอะไรแล้วดันไปเจอขึ้นมา เราก็เลยต้องไปตรวจอีกทีนึง เพราะเราก็มีจังหวะที่อยู่ใกล้เขานะครับ ก็วันนี้ก็หมดแล้วครับแค่นี้ เดี๋ยวจำเก็บของอะไรก็เรียบร้อย ไว้เจอกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปถัดไปที่แชมป์จะลง ถ้าเป็นคลิปที่เป็นเที่ยวบิสโทรเนี่ย แต่ว่ามันเป็นการไปเที่ยวก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเออไม่ได้กัก เพราะตั้งแต่วันนี้ไปฉันก็จะกักตัว เผื่อเผื่อไปด้วย เพราะยังไงเราก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเดียวกันนะครับ ฉันก็จะจะไม่ไปไหน นะฮะ เพราะว่าฉันก็เออน่าจะมีของคำนวณเปิดในตู้เย็นแล้วของยังเพียงพอที่อยู่ได้หลายวัน เป็นอาทิตย์อยู่ครับสำหรับอาหารสำหรับ วัตถุดิบต่างๆ ก็ไว้เจอกัน อาทิตย์หน้าครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย